เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สารธรรมเรื่องมงคลข้อที่36แล้วนะครับก็ใกล้จบเต็มทีแล้ว มงคลข้อที่36จิตที่ไม่เศร้าโศกนะครับมงคลข้อต่อไปก็คืออโศกังจิตที่ไม่เศร้าโศกนะครับ ที่อะไรคือความเศร้าโศกนะครับความเศร้าโศกก็คือความเสียใจนั่นแหละนะครับทำไมถึงต้องเสียใจนะครับเพราะส่วนใหญ่ ก็หลักๆนะครับเพราะเราไปพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะครับพลัดพรากจากสิ่งที่รักเช่น พลัดพรากจากทรัพย์สมบัติต่างๆนะบ้านน้ำท่วมไฟไหม้พายุฤดูร้อนพัดจนบ้านเราพังทลายนี่นะครับ หลายท่านก็เกิดความเศร้าโศกเพราะความเสื่อมทรัพย์นะครับ หรือว่าเศร้าโศกเพราะว่า คนที่รักจากเราไปนะครับจากเราไปก็มีสองอย่างนะจากเป็นกับจากตายนะครับ จากเป็นเช่นนะครับมีการ คู่สามีภรรยาก็แยกย้ายนะครับหย่าร้างกันอันนี้นะครับก็ทำให้เกิดความเศร้าโศกได้ จากตายคนที่รักตายจากเราไปก่อนวัยอันควรหรือแม้แต่ จะเป็นวัยอันควร ก็ยังมีความเศร้าโศกอยู่ดีนั่นแหละนะครับ ดังนั้น ความเศร้าโศกนี้แหละนะครับเป็น สิ่งที่มีอยู่ประจำโลกของเราอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่เกิดอยู่ในกามภูมินะครับไม่ว่าจะเป็น มนุษย์นะครับเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์ ในอบายภูมิต่างๆเหล่านี้ เวลาเขาประสบกับสิ่งที่ ไม่น่าชอบใจต่างๆนะครับพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ก็ล้วนแต่มีความเศร้าโศกเหมือนกันเทวดาก็เป็นนะครับอย่านึกว่าเทวดาจะ ไม่มีความเศร้าโศกนะครับ เทวดาบางครั้งต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ตนรักก็ยังเกิดความเศร้าโศกนะครับเช่น เวลาเทวดาใกล้ๆจะถึงแก่ความตายจะหมดอายุไข นะครับก็จะมีสัญลักษณ์แสดงออกบางอย่างเช่น นะครับรัศมีกายเกิดเศร้าหมองรัศมีวิมานเครื่องทรงต่างๆเศร้าหมองลงหรือว่า รักแร้มีเหงื่อไหลออกมาเขาก็จะรู้แล้วว่าเอาละสิ เรากำลังจะตายแล้วเรากำลังจะพลัดพรากจากทิพย์วิมานอันสวยงามอันโอฬารของเรา เราจะต้องพลัดพรากจาก เทพธิดานางฟ้าบริวารทั้งหลายเหล่านี้ก็ยังมีความเศร้าโศกได้อยู่นะครับ ทีนี้ความเศร้าโศกนอกจากเกิดจากการพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะครับความหวังสิ่งใดไม่ได้อย่างหวังก็เป็นเหตุให้เศร้าโศกได้เหมือนกันนะครับ เช่น พวกเด็กๆรุ่นใหม่นะครับบางทีเห็นเพื่อนๆมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับก็อยากได้อย่างเขาบ้างนะครับ แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับทุกทีก็ขอเงินพ่อแม่พ่อแม่ก็เศรษฐกิจดีๆก็หยวนใจดีซื้อให้นะครับทีนี้เศรษฐกิจไม่ดี พ่อแม่ก็บอกลูกอย่าเลยของเก่ายังใช้ได้ใช้ไปก่อนเถอะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะเอามา ดูแลเรื่องความเป็นอยู่เรื่องอาหารการกิน นะครับบางคนก็มีค่าน้ำค่าไฟบางบ้านยังมีต้อง บ้านเช่ายังต้องเสียค่าเช่าอยู่เลยนะครับ ก็จะบอกว่าอย่าพึ่งเลยลูกพ่อแม่คงยังไม่สะดวกที่จะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ให้นะครับพอหวังสิ่งใดไม่ได้อย่างหวังก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ นั่งร้องห่มร้องไห้ก็มีนะครับอันนี้ นะครับบางคนไปประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็ทำให้เศร้าโศกได้เหมือนกันนะครับ ชอบอย่างนี้ไปเจออย่างที่ไม่ชอบขึ้นมานะครับ หวังอย่างใดไม่ได้อย่างหวังแหมเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าโศกได้ทั้งสิ้น ดังนั้นความเศร้าโศกนี้ก็เป็น เวทนาชนิดหนึ่งนะครับแต่ เกิดจากโทสะมูลจิตนะครับ แม้แต่ความเศร้าโศกเองนะครับยังมี ระดับความเศร้าโศกที่แตกต่างกันไปเนาะนะครับเช่น ว่าโดยองค์ธรรมนะครับเศร้าโศกความเศร้าโศกองค์ธรรมคือโทมนัสเวทนา นะครับโทมนัสเวทนาความเสียใจนี่แหละนะครับเป็นอาการของ ความเศร้าโศกทีนี้ ความเศร้าโศกที่เรียกว่าโศกะตัวนี้นะครับถ้ามีปริมาณมากขึ้นนะครับมีปริมาณมากขึ้น ตัวโศกะจะกลายเป็นปริเทวะนะครับปริเทวะ แปลว่าความร่ำไห้คร่ำครวญนะครับ มีการร่ำไห้คร่ำครวญนะครับบางคนก็ตีโพยตีพายก็มีเนาะบางคนก็คร่ำครวญว่า ทำไมหนอนะครับทำไมเธอต้องจากฉันเร็วอย่างนี้นะครับหรือบางคน คู่ครองหรือคุณพ่อคุณแม่ถึงแก่ความตายยังไม่เศร้าเท่าไหร่นะครับแต่บางคน ลูกอันเป็นที่รักของเรากำลังน่ารักน่าชังเชียวนะครับ ต้องมาตายก่อนวัยอันควรเช่น ยังไม่ถึงวัยฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ไปติดโควิดมานะครับพอติดโควิดมาอาการก็หนัก นะครับ ไวรัสก็ลงปอดนะครับทำให้หายใจไม่ออกเอาไปรักษาก็ไม่ทันแล้วนะครับทำให้ ลูกเนี่ยต้องตายก่อนวัยอันควรนะครับก่อนวัยอันควรนี้ทำให้พ่อแม่นี้มีความ เศร้าโศกเสียใจเป็นประมาณเลยนะครับบางครั้งก็ร่ำไห้ว่าลูกทำไมจากแม่เร็วอย่างนี้ นะครับ น่าจะอยู่ให้แม่ชื่นใจได้นานๆกว่านี้อีกอะไรประมาณนั้นอันนี้เขาเรียกว่าปริเทวะ นะครับ ที่หนักกว่าปริเทวะนะครับก็คือ อุปายาสะนะครับอุปายาสะคือสภาวะ ความเหือดแห้งใจนะครับเหือดแห้งใจหมายถึง บางคนเนี่ยเศร้าเสียใจจนร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลอันนี้เขาเรียกว่าอาการของ อุปายาสะอันนี้น่าสงสารจริงๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจนะครับโศกปริเทวะอุปายาสะนี่แหละนะครับถ้าท่านเคยฟังพระสูตรนะครับ เคยฟังพระสูตรนะครับเรื่องนางปตาจารานี่แหละโอ้ย เวลาฟังครั้งแรกนะครับสงสารจน น้ำตาไหลเลยนะครับนางเนี่ย นะครับต้องประสบกับ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักมากมายก่ายกองเลยนะครับเช่น ตอนที่ เกิดรักใคร่ชอบพอกับผู้ชายที่เป็นบริวารอยู่ในบ้านของตนเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ยอม ที่จะให้ลูกลดตัวลงไปมีคนรักเป็นคนรับใช้อย่างเงี้ยนะครับเป็นคนงานเงี้ยก็ไม่ยอม แต่เนื่องด้วยความที่รักกันมากนะครับก็ พากันหนีสินะครับพากันหนี นะครับไปอยู่กินด้วยกันอย่างลำบากนะครับไปอยู่ด้วยความยากลำบากแต่ก็ ด้วยความรักนะครับเขาเรียกว่ากัดก้อนเกลือกินกันเนี่ยก็ยังพอดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะ นะครับจน นางปตาจาราตั้งครรภ์นะครับตั้งครรภ์ก็ จะกลับไป หาพ่อแม่นะครับระหว่างทางก็ คลอดบุตรนะครับก็คลอดแล้วก็กลับบ้านมาก่อนแล้วกันสามีก็พากลับบ้านนะครับ ครั้งที่สองนะครับก็ มีลูกอีกนะครับคลอดตั้งท้องแล้วก็ มีลูกอีกนะครับก็กะจะไปคลอดที่บ้านจริงๆก็เลยพาลูกชายคนโต นะครับยังเล็กอยู่เลยนะครับแค่ประมาณ2 ขวบแค่นั้นเองนะครับก็พา เดินทางไปหนีสามีไปนี่แหละกะว่า ถ้าสามีรู้คงไม่ให้ไปนะครับ แล้วก็ระหว่างทาง ก็คลอดลูกนะครับพอดีท้องแก่เด็กคลอดก่อนวัยก่อนเวลานิดนึงก็คลอดลูกระหว่างทางสามีก็ เห็นภรรยาหายไปก็รู้แล้วว่าต้องหนีกลับบ้านแน่ๆก็ตามไปจน พบระหว่างทางนี่แหละครับพอพบระหว่างทาง ภรรยาคลอดลูกแล้วทำไงดีล่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาฟืนมืดแล้วล่ะนะครับหาฟืนมาก่อไฟให้นะครับแล้วก็จะมาทำเพิงพอกันแดดกันสิ่งรบกวนหน่อยนะครับ ก็ให้ภรรยารอกับลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าระหว่างหาฟืน นะครับถูกงูพิษกัดตายนะครับถูกงูพิษกัดตาย นะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็เกิดฝนตกหนัก นะครับ ภรรยาก็ทำไงดีห่วงลูกคนเล็กนะฮะลูกคนโตลูกคนเล็กเพิ่งคลอดห่วงลูกคนเล็กก่อนนะครับเอาลูกคนเล็กอยู่ในอ้อมกอดนี่แหละแล้วตัวเองก็คูนะครับคูตัว บังฝนให้ลูกนะครับนี่เห็นไหมครับความรักของแม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนตัวเองจะลำบากเพียงใด ขอให้ลูกรัก ปลอดภัยนะครับเป็นพอแล้วนะครับนางก็ค่อมลูกเอาไว้ไม่ให้ลูกต้องเปียกฝนตัวเองยอมเปียกฝนนะครับจน ฝนหยุดแล้วนะครับนางก็เอ๊ะสามีไปตั้งนานทำไมยังไม่กลับนะครับนางก็ เดินทางพร้อมลูกสองคนเนี่ยอุ้มคนจูงคนหนึ่งไปนะครับ ไปเจอสามีถูกงูกัดตายโอ้เศร้าโศกเสียใจสามีอันเป็นที่รักถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับก็ ขุดหลุมฝังศพสามีนะครับฝังศพสามี จากนั้นก็ ร้องไห้พอสมควรเลยนะครับช่วงนั้น จากนั้นก็พาลูกเดินทางกลับนะฮะไปบ้าน บิดามารดาของตนนี่แหละ ระหว่างทางต้องข้ามลำน้ำแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าน้ำลึกไหมก็ ไม่ลึกมากนะครับก็ประมาณ อกนี่แหละนะครับ นางก็บอกให้ลูกชายคนโต รออยู่ฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่อุ้มน้องไปไว้ฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวจะมารับลูกลูกอย่าเพิ่งลงมา นะครับลูกก็ยืนรอบนฝั่ง นะครับ ส่วนแม่ก็ อุ้มลูกคนเล็กนะครับเทินไว้บนศีรษะนี่แหละนะครับกลัวลูกจมน้ำนะครับจนข้ามไปฝั่งนู้นได้ ก็วางไว้บนฝั่งแล้วก็เดินลุยน้ำกลับมารับลูกชายคนโตระหว่างลุยน้ำมายังไม่ถึงกลางลำน้ำเลยนะครับมีเหยี่ยวตัวใหญ่ เห็นเด็กทารกนอนอยู่ก็เห็นเป็นอาหารอันโอชะ ก็บินโฉบลงมานะครับแล้วก็ นะครับจับเอาลูกน้อยของนางเนี่ยไปเป็นอาหารบินจากไป นะครับพอแม่เห็นเหยี่ยวมาโฉบลูกรักของตนนะครับด้วยความห่วงไม่รู้ทำไงก็กวักมือเรียกกลับมากลับมากลับมาเอาลูกฉันคืนมานะครับลูกชายคนโต ไม่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เห็นแต่ท่าแม่กวักมือกวักมือนึกว่าแม่เรียกให้ลงน้ำนะครับ แกก็เลยพาซื่อก้าวลงไปบนลำน้ำนะครับปรากฏว่าตัวแกเล็กนะครับตกไปในน้ำว่ายน้ำยังไม่เป็นก็ถูกกระแสน้ำพัดพา จมน้ำตายไปอีกคนโอ้ ลูกคนเล็กก็ถูกเหยี่ยวฆ่าไปลูกคนโตก็ถูก น้ำพัดพาน้ำท่วมจมน้ำตายสามีก็ถูกงูกัดตาย นะครับนางก็โอ้โหยิ่งเศร้าโศกเป็นทวีคูณเลยนะตอนนี้นะครับ ก็บอก ชีวิตเราไม่เหลืออะไรแล้ว อย่างไรเสียเราก็ยังมีพ่อแม่เรายังมีพี่ชายรออยู่ที่บ้าน เราจะ เรียกว่า ดักบั่นไปหาท่านละกันนะครับ จากนั้นนางก็เดินทางต่อกลับไปยังบ้านของตนนะครับระหว่างทาง ใกล้จะถึงหมู่บ้านของตนนะครับ เห็นคนเดินผ่านมากันนะครับพูดคุยกันอื้ออึงก็เลยถามว่า มีอะไรเหรอมีอะไรเหรอนะครับชาวบ้านบอกอ๋อ เมื่อวานนี้ฝนตกใหญ่ฝนตกหนักมากพายุ ฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลงมาปราสาทท่านเศรษฐีพังทลายหมดนะครับ ทับ ท่านเศรษฐีและบุตรชายถึงแก่ความตายทั้งหมดนะครับทั้งภรรยาด้วย โอ้โห นางได้ยินแค่นั้นแหละนะครับรีบรุดไปที่บ้านเห็น บ้านอันเป็นปราสาทสวยงามใหญ่โตนี่แหละครับพังทลาย นะครับ บิดามารดาพี่ชาย ตายหมดเลยตายหมดไม่เหลืออะไรเลยนะครับตอนนี้แหละ นางเกิดอาการ โสกปริเทวะนะครับจนเกิดความอุปายาสนะครับ เขาเรียกว่าร่ำไห้จนเหือดแห้งใจจนเสียสตินะครับควบคุมสติไม่อยู่ เดินไปดุจคนบ้านะครับเดินไปก็บ่นไป นะครับบ่นไปเดินไปก็บ่นไปสามีก็ถูกงูกัดตาย ลูกคนโตก็จมน้ำตายลูกคนเล็กก็ถูกเหยี่ยวโฉบไป พ่อแม่พี่ชายก็ถูกปราสาททับตายหมดเราไม่มีอะไรเหลือแล้วในชีวิตนะครับก็เดิน ร่ำไห้ไปอย่างนี้จนไปถึงพระเชตวันนะครับทีนี้ด้วยความที่นางไม่มีสติเหมือนกับคนเสียสติตอนนั้นแหละนะครับผ้าผ่อนระหว่างนั้นก็หลุดลุ่ย ร่างกายก็ ดูอนาจารนะครับ ชาวบ้านเห็นก็นึกว่าคนบ้ามาก็ไล่ไปไปไกลๆพระเจ้าแสดงธรรมอยู่ นะครับ พระเจ้าทรงทราบก็เลยบอกว่าพวกเธออย่าไปไล่นางให้นางเข้ามาเถอะให้นางเข้ามาเถอะนะครับ ชาวบ้านคนที่ฟังธรรมอยู่ก็เกิดความสงสารก็เอาผ้าที่ตัวเองพกมานี่แหละนะครับไปห่อคลุมกายให้นาง แล้วก็พานางเข้ามา อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระศาสดานะครับพอ ยืนต่อหน้าพระพักตร์นั่งก็ร่ำไห้อยู่อย่างนั้นแหละนะครับเสียสติไม่รู้ตัวแล้วล่ะ พระองค์จึงใช้พุทธเขาเรียกว่าใช้พุทธานุภาพนะครับ ตรัสออกไปว่าจงได้สติเถิดน้องหญิงนะครับแค่นั้นแหละนาง รู้ตัวขึ้นมาทันทีเลยนะครับรู้ตัวขึ้นมาทันทีเลยเห็นพระศาสดาก็ก้มลงกราบแทบพระบาทนะครับแล้วก็ ตรัสเล่าเรื่องของตนนะครับ ครับ แล้วก็เล่าเรื่อง ความทุกข์ต่างๆให้พระเจ้าฟังนะครับพระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนน้องหญิงไม่ใช่แต่ชาติปัจจุบันนี้หรอกที่เธอเศร้าโศกเสียใจร่ำไห้อย่างนี้นะครับขออภัยนะครับ แม้ในอดีตผ่านมานับสังสารวัฏนับเวลาไม่ถ้วนเธอก็เคยร้องไห้อย่างนี้จนน้ำตาเธอเนี่ยแหละมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่อีกนะครับจากนั้นพระองค์ก็ แสดงธรรมโปรดนะครับนางก็ได้สติแล้วก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเลยเนาะนะครับจากนั้นนางก็หายเศร้าโศกนะครับดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่า ความเศร้าโศกต่างๆเนี่ยพวกเราก็ ล้วนพบกันมามากมายมากบ้างนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับวิบากของแต่ละคนนี่แหละหรือว่าแล้วแต่โยนิโสมนสิการของแต่ละคนนะถ้าเรา โยนิโสไม่ได้นะครับเราเจออะไรพลัดพรากจากสิ่งที่รักต่างๆเราก็จะเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับแต่ถ้าเราคิดซะว่า ทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อต้องพลัดพรากจากกันทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะบ้านช่อง บ้านเรือนสัตว์นะครับหรือแม้แต่ ครอบครัวทั้งหลายนะครับสักวันหนึ่ง เขาไม่จากเราเราก็ต้องจากเขาอยู่ดีนะครับ ถ้าเรา มีโยนิโสบ่อยๆนะครับเราก็จะ ไม่มีความเศร้าโศกมากนักนะครับแม้จะพลัดพรากก็อาจจะเสียใจบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับโศกปริเทวอุปายาสอย่างนางปตาจารานี่แหละนะครับ แต่ก็ว่าโดยสภาวะนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมประจำโลกนะครับโยงมาจากข้อที่แล้วนั่นแหละความเสื่อมลาภเสื่อมยศนะครับ การถูกนินทาว่าร้ายนะครับล้วนเป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์ใจด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าใครที่สามารถทำลายความเศร้าโศกความทุกข์ใจเหล่านี้ได้ ย่อมเป็นมงคลอย่างยิ่งโดยแน่นอนนะครับและใครล่ะที่จะสามารถทำลายความเศร้าโศกอย่างนี้ได้นะครับท่านก็บอกว่า ค่อนข้างยากเลยเนาะเพราะธรรมดาจิตของมนุษย์เนี่ยย่อมไหลไปตามกระแสกิเลสนะครับในเบื้องต้นเราจะละความเศร้าโศกได้เป็นบางครั้งบางคราวโดยตทังคะประหารนะครับก็ มีโยนิโสอยู่บ่อยๆในอารมณ์ที่เราเข้าไปประสบนะครับในความพลัดพรากจากสิ่งที่รักต่างๆเป็นต้น ถ้าเรามีโยนิโสความเศร้าโศกก็ไม่เกิดกับเราชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งแต่ถ้า เมื่อไรเราเผลอสติความเศร้าโศกก็กลับมาเยือนเราได้เป็นอย่าง ง่ายดายเลยนะครับ ถ้าจะข่มความเศร้าโศกนะครับให้สงบนานๆก็ต้องอาศัย สมาธิระดับฌานก็จะสามารถข่มได้นะครับ หรือนะครับท่านบอกว่าการจะละความเศร้าโศกได้เด็ดขาด ก็ต้องเจริญวิปัสสนาจนบรรลุเป็นพระอนาคามีนะครับเพราะพระอนาคามีนั่นแหละท่านเป็นผู้ละกามราคะได้แล้วนะครับปฏิฆะคือความโทสะและความโทมนัสเศร้าโศกเสียใจ ย่อมไม่มีแก่พระอนาคามีเลยนะครับ ดังนั้นในมงคลข้อนี้นะครับถ้าเราบอกว่าพระอนาคามีก็เป็นผู้ละความเศร้าโศกได้เด็ดขาดนะครับ ดังนั้นท่านก็น่าจะกล่าวว่า จิตของผู้ที่ไม่เศร้าโศกได้แก่จิตของพระอนาคามีและจิตของพระอรหันต์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่น่าจะกล่าวว่า จิตที่ไม่เศร้าโศกนี่เป็นจิตของพระอรหันต์ประเภทเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้น เราพึงจะทราบเหตุผลว่า จริงอยู่แม้ความเศร้าโศกจะไม่มีแก่พระอนาคามีบุคคลด้วยก็ตามนะ แต่ในมงคลที่ตรัสไว้ในข้อที่แล้วนะครับที่จิตที่ไม่หวั่นไหวจากการกระทบของโลกธรรมทั้งหลายท่านมุ่งเน้นเอาบุคคลสูงสุดก็คือพระอรหันต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถ เทียบเคียงในข้อนี้ได้ว่าแม้มงคลในข้อที่ว่าอโศกัง จิตที่ไม่เศร้าโศกอันเป็นมงคลที่ตรัสคล้อยตามมงคลข้อที่แล้วพระองค์จึงทรงหมายเอาจิตของพระอรหันต์เท่านั้นเชียวนะครับ โดยพระประสงค์พระองค์ ประสงค์จะยกย่องอานุภาพแห่งการละธรรมอันมัวหมองได้มากมายนะครับของพระอรหันต์นี่แหละก็คือละกิเลส10หมดสิ้นไม่มีส่วนเหลือเลยนะครับดังนั้น การที่ละ อกุศลธรรมทั้งหมดได้นะครับย่อมรวมถึงการละความเศร้าโศกของท่านเป็นผู้เป็นพระอรหันต์แล้ว พึงทราบว่าการตรัสเอาจิตนะครับตรัสหมายเอาจิตที่ไม่เศร้าโศกโดยเด็ดขาดนะครับ มุ่งเอาเฉพาะจิตของพระอรหันต์เท่านั้นนะครับนอกจากนี้ แม้ไม่เศร้าโศกนะครับเมื่อถึงคราวที่ควรเศร้าโศกนะครับ กรณีเช่นพลัดพรากวิบัติจากสิ่งที่รักเป็นต้นนะครับก็ละได้ไม่เด็ดขาดเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นพูดถึงในส่วนนี้ท่านก็จะบอกว่าอาศัยการฟังพระธรรมนี่แหละศึกษาพระธรรมให้เข้าใจเกิดกรรมสกตาปัญญาเข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรมนะจะทำให้เราละคลายความเศร้าโศกได้บ้างเพราะว่าเราฟังแล้วเราสามารถน้อมนำเอามาพิจารณาเห็นสัจธรรม เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วก็ต้องประสบทุกข์อันเนื่องจากความพลัดพรากวิบัติจากสิ่งที่รักด้วยกันทั้งนั้น นะครับก็ไม่ใช่การละเด็ดขาดเพียงการทำให้เบาบาง ดังนั้น ในข้อนี้ท่านจึงบอกว่าจิตที่ไม่เศร้าโศกเป็นมงคลอย่างยิ่งจึงมุ่งเอาจิตของพระอรหันต์โดยส่วนเดียวนะครับ เพราะว่าไม่สามารถจะเกิดกับท่านแล้วนะครับเวลาก็หมดลงพอดี ในคราวหน้านะครับจะเป็นมงคลข้อที่37นะครับจิตที่ปราศจากกิเลสอันเป็นดุจธุลีนะครับก็ติดตามฟังกันต่อนะครับ ส่วนท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 0867508338 ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญา เข้าไปรู้แจ้งในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ